วัดบ้างไปกับ
หมดหรือยังครับพี่
ไปกับเพื่อนเพื่อนเขาอะค่ะ
นี่เหลือแค่นี้
มามาเทหมดเลยมา เทเลยดูทีเดียวเลย ดูแป๊บเดียว
ไม่มีรอดเลยเหรอ ป๋าบอก ป๋าก็ช่วยดูเต็มที่ให้ให้แล้วนะ
วันนี้มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากอุทัยธานี
เราได้ขายบ้างยังครับ ได้เดินขายบ้างยังเนี่ย
องค์ไหนที่เข้าเขา
ได้บ้างแล้ว
อืม
เขา
เออมีเม็ดเดียวอ่ะมีเม็ดเดียวที่มันที่มันเข้าเขาแต่แต่คุยราคาแล้วค่อยแกะ เอาเอาราคาให้ได้ก่อน
ก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ถ้าแกะเอาเอาอย่างนี้ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าแกะแล้วแท้นะครับก็คือคุยราคากันแล้วใช่ไหมถ้าแกะแล้วแท้ก็คือตามนั้นเลยแปดพันแต่ถ้าแกะแล้วไม่แท้ก็คือในพี่ ทั้งพระทั้งทอง ครับ อันนี้เหมือนกันอันนี้อันนี้ดูราคาก่อนว่าได้ไหมว่าทางเขาโอเคไหม
เดี๋ยวค่อยมาหาแม่นะ
แม่ทองบางมาก ทองทอง
ไป ไปเร็ว ไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาแม่นะ
ให้เขาไปแกะเพราะว่าผมลองลองลองบีบอยู่แล้วมันบีบไม่ได้หรอกมันต้องผ่าอย่างเดียวให้ช่างเขาผ่า รอแป๊บนึง ผมรับผมรับผิดชอบให้ อืมไม่ได้ ดูไม่ได้อ่ะอันนี้อันนี้ผมดูแล้วยังไม่ได้ก็ตอนนี้ก็เหลือชิ้นชิ้นเดียวนะ ทีเนี้ยผมจะบอกว่ามันต้องแกะเพราะว่าหน้าเสือของพี่อ่ะมันจะเป็นหน้าเสืออย่างนี้หมดเลยแต่อันเนี้ยต้องสงสัยที่สุด เราก็เลยต้องขอแกะดู แต่พอแกะแกะเราก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ครับผมเดี๋ยวเหลือเหลือชิ้นหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
นี่นี่
ได้ตังค์แล้วกลับบ้านได้แล้ว
เฮียให้ตังค์แล้ว
เออ ได้ไม่เครียด เอาตังค์ไปซื้อขนมให้หมดเลย
ขอบคุณครับ โอ้
ก็ได้ได้ชิ้นเดียวนะ
โอ้ให้ชิ้นเดียวเองเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีอีกอยู่นะเขากำลังดู
อ่ะสิบห้าครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ